สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผัวใจสลายกลับจากไปทำงานสามวัน “กางเกงในทำความลับเมียที่แสนดีแตกเว็บไซต์ต่างประเทศของเวียดนามเล่าเรื่องราวชีวิตของชายคนหนึ่งซึ่งรู้สึกผิดหวังและเจ็บปวดมากเมื่อได้รู้ความลับของภรรยาของฉันที่แสนดีที่เขาคิดมาตลอดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและมีคุณธรรมซึ่งเขารักและทนุถนอมเธอมากรายงานระบุว่าชายหนุ่มแต่งงานกับภรรยามาเกือบสองปีแล้วแต่ยังไม่มีลูกด้วยกันพวกเขาวางแผนที่จะพยายามมีลูกในปีนี้เพราะหวังว่าจะให้ลูกมาเป็นโซ่ทองคล้องใจกระทั่งวันหนึ่งชายหนุ่มต้องไปทำธุระสามวันด้วยความกลัวว่าภรรยาจะเหงาเมื่ออยู่บ้านคนเดียวจึงแนะนำให้เธอกลับบ้านไปนอนที่บ้านของแม่ยายแต่ภรรยาปฏิเสธและยืนกรานจะอยู่บ้านคนเดียวเธอยืนยันว่าเธอสบายดีและบอกสามีว่าไม่ต้องเป็นกังวลเมื่อชายหนุ่มกลับมาถึงบ้านหลังจากเดินทางไปทำธุรกิจสามวันก็ตรงเข้าไปที่ห้องน้ำด้วยความเหนื่อยล้าอาบน้ำเสร็จเขาก็ขอให้ภรรยาเอาเสื้อผ้าสะอาดๆมาให้เพราะลืมหยิบเข้าไปด้วยเมื่อภรรยาเอื้อมมือไปมอบของให้ชายหนุ่มก็มองดูสิ่งที่อยู่ในมือของเธอแล้วก็ต้องตกตะลึงภรรยาของเขาถือกางเกงชั้นในอยู่ตัวหนึ่งแต่กางเกงในพวกนี้ไม่ใช่ของเขาชายหนุ่มโกรธจึงโยนกางเกงในตัวดังกล่าวลงพื้นเขาจ้องมองแล้วถามภรรยาว่าข้าวของพวกนี้เป็นของใครภรรยาของเขารู้สึกประหลาดใจและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นจึงพูดว่านั่นไม่ใช่ของคุณเหรอทั้งนี้ตามปกติเขาจะซื้อชุดชั้นในของตนเองและซักเองเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระงานบ้านของภรรยาเขาตามใจภรรยามากและไม่ได้ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เพราะรักเธอมากภรรยาของเขาจึงมักไม่รู้ว่าอะไรเป็นของเขาสามีแน่ใจว่ากางเกงชั้นในนั้นไม่ใช่ของเขาแสดงว่าในรอบสามวันที่เขาไม่อยู่บ้านภรรยาของเขาพาชายอื่นอีกคนมานอนค้างที่บ้านและเพราะเธอแยกข้าวของของสามีไม่ออกเธอจึงหยิบกางเกงในของชายชู้มาให้สามีโดยไม่รู้ตัวชายหนุ่มรู้สึกผิดหวังมากเขาตะโกนบอกภรรยาว่าควรสารภาพก่อนที่จะควบคุมความโกรธไม่ได้ภรรยาสะอื้นและบอกว่าวันที่สามีไปทำธุระเธอและเพื่อนๆออกไปกินข้าวและดื่มหลังจากนั้นเธอก็เมามากจนจำอะไรไม่ได้เลยเธอถูกชายแปลกหน้าพากลับบ้านทั้งสองคนมีเซ็กส์กันและภรรยาก็ตื่นขึ้นมาและรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งหลังจากที่ผู้ชายออกไปภรรยาก็กำลังทำความสะอาดบ้านและพบชุดชั้นในอยู่ใต้เตียงเธอจึงคิดว่าเป็นของสามีจึงเก็บมันไว้ในตู้เสื้อผ้าชายหนุ่มรู้สึกผิดหวังและเจ็บปวดมากเมื่อได้ยินภรรยาบอกแบบนั้นเขาเคยคิดว่าภรรยาของตนเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและมีคุณธรรมเขาจึงรักและทนุถนอมเธอมากไม่เคยคิดเลยว่าตอนที่เขาไปทำงานเธอจะออกไปก่อเรื่องแบบนั้นแม้ว่าภรรยาของเขาจะคุกเข่าลงและขอขมาแต่เขาก็ไม่อาจเชื่อใจเธอเหมือนเดิมได้ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่อยากหย่าแต่ก็ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดีขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ